แรมโบ้ฟาดเดือดรู้ทันทักษิณเกมสับขาหลอกวางตัวเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแต่ขายไม่ได้ทางอีสานถามย้ำรัฐบาลไหนขายชาติกันแน่ แรมโบ้แฉทักษิณแค่สับขาหลอกวางตัวเศรษฐาทวีสินส่งนายกแต่แป๊ก แรมโบ้ฟาดเดือดรู้ทันทักษิณเกมสับขาหลอกวางตัวเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแต่ขายไม่ได้ทางอีสานถามย้ำรัฐบาลไหนขายชาติกันแน่4 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีสสอีสานพรรคเพื่อไทยเปรียบเทียบระหว่างสมัครสุนทรเวชกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยลำดับหนึ่งหากพรรคเพื่อไทยดันนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเบอร์หนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในภาคอีสานเพราะคนรากหญ้ายังติดแบรนด์เดิมคือทักษิณและเครือญาติคนอีสานไม่ได้สนใจสมัครสุนทรเวชณพรรคพลังประชาชนในเวลานั้นพวกเขาเข้าคูหากาเลือกพลังประชาชนด้วยความรักและคิดถึงคุณทักษิณ จุดนี้เองที่สสอีสานพรรคเพื่อไทยรู้สึกเป็นห่วงหากเศรษฐาเป็นว่าที่นายกตัวจริงไม่ใช่อุ๊งอิ๊งแล้วชาวบ้านจะไม่เลือกเพื่อไทยผู้สื่อข่าวจึงได้สัมภาษณ์แรมโบ้อีสานดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในการเลือกตั้งทั่วไปการเสนอบุคคลเข้ามานั่งตามบัญชีของพรรคการเมืองทุกพรรคสามารถเสนอบุคคลภายนอกได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 88 โดยมีเงื่อนไขจะต้องยื่นต่อกกต.ก่อนปิดรับสมัครเลือกตั้งและประกาศให้ประชาชนทราบ เท่าที่ทราบพรรคการเมืองอื่นไม่เห็นมีพรรคการเมืองไหนสับขาหลอกเหมือนพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะจะจับไตรู้ทันนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องการดันบุตรสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยวางตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งแต่โยนหินถามทางลักษณะเอาเศรษฐกิจนำหน้าในนโยบายหาเสียงโดยนำนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์วางเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับหนึ่งทั้งๆที่รู้ดีว่าภาคอีสานหากนำเสนอนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีทางภาคอีสานขายไม่ได้คำว่าขายไม่ได้ตรงนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเอาคำพูดสสเพื่อไทยภาคอีสานมาพูดตรงนี้รู้ทันว่านายทักษิณเพียงสับขาหลอกประชาชนเท่านั้นเพราะตามรัฐธรรมนูญสามารถเปลี่ยนลำดับได้ก่อนปิดรับสมัครสสขณะนี้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังบริหารประเทศอยู่ยังไม่หมดวาระหรือยุบสภาขอให้กล้าๆเปิดเผยว่าจะเอาสาวมานั่งบัญชีนายกรัฐมนตรีลำดับหนึ่งคนอีสานฝากความคิดถึงนายทักษิณว่าเมื่อไหร่จะกลับมาติดคุกแล้วขอเตือนนายทักษิณการเอาบุตรสาวมานั่งตำแหน่งดังกล่าวจบไม่สวยเหมือนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีน้องสาวไหนว่า49วันนารีขี่ม้าขาวที่ไหนได้เพ่นแนบหนีเอาตัวรอดทิ้งลูกน้องติดคุกติดตารางตัวเองหนีออกนอกประเทศคนเดียวเห็นแก่ตัวระวังลูกสาวจะมีชะตากรรมเดียวกันกับพ่อและอาก็แล้วกันคงต้องซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ไว้รอต้อนรับอีกหลังเป็นแน่ ผมต้องอ้างอิงความเห็นของดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมหรือดร.ณัฐปรมาจารย์กฎหมายมหาชนและผู้เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการวางตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอ่านเกมขาดพอมาวันนี้น่าจะเป็นจริงตามที่ให้ความเห็นไว้เป็นเพียงการสับขาหลอกเพื่อโยนหินถามทางเท่านั้นแต่ขายไม่ได้ในภาคอีสาน แค่เทียบกับคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยยังสู้ท่านไม่ได้ประชาชนต้องมีสติรับฟังข้อมูลทุกด้านแล้วจะรู้ทันนายทักษิณโดยเฉพาะกฎกระทรวงการได้มาที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยของคนต่างด้าวพ.ศ. 2545 เกิดในรัฐบาลนายทักษิณ ในปี 2565 รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นำมาปัดฝุ่นเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มศักยภาพที่สำคัญการถือครองอาคารคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัย 49% สำหรับคนต่างด้าวถือครองพบว่ามีมากมายมีการขายขาดไม่มีกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำและไม่มีการลงทุนล่วงหน้า 3 ปีตามพรบอาคารชุดฉบับที่ 4 พ.ศ. 2551 มีผลบังคับใช้วันที่ 4 กรกฎาคม 2551 เกิดในรัฐบาลพลังประชาชนถามว่ารัฐบาลไหนขายชาติกันแน่ ตั้งข้อสังเกตว่าจะเห็นว่าพยายามให้บุตรสาวและบุตรชายมานั่งที่ปรึกษาต่างๆภายในพรรคแต่มีอำนาจเด็ดขาดเหนือหัวหน้าพรรคตัวจริงผมว่านายทักษิณอย่าเนียมอายเลยเอาบุตรสาวมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเองเลยคำว่าแลนสไลด์เป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองเท่านั้น จะสับขาหลอกหรือจะวางตัวโยนหินถามทางยังไงโอกาสแลนสไลด์ยังมืดมนที่จริงพรรคเพื่อไทยต้องตอบให้ชัดที่พรรคก้าวไกลถามมาก่อนว่าจะยืนเคียงข้างพรรคก้าวไกลจะแก้กฎหมายมาตรา 112 และปฏิรูปสถาบันหรือไม่จุดยืนพรรคเพื่อไทยจะปกป้องสถาบันหรือไม่จะมีจุดยืนตามพรรคก้าวไกลหรือไม่ประชาชนผู้จงรักภักดีปกป้องสถาบันรอคำตอบจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน นายเสกสกลกล่าว สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน